คือบางทีเนี่ยเขาก็เตือนสื่อเหมือนกันว่าเวลาโพสต์อะไรของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอย่าไปเป็นปากกระบอกให้เขามาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกก่อนเราไม่ได้เป็นปากกระบอกให้กับฮุนเซนอยู่แล้วแต่กำลังบอกอันไหนเนี่ยนะที่มาลีเขาโกหก
ค่ะ
อันนี้เราจะเป็นต้องบอกถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วล่าสุดวันนี้ดูภาพการประชุมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะการประชุม JBC เนี่ยนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันที่มีการถกกันเป็นวันแรกถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และให้ดูภาพสักนิดหนึ่งคือวันนี้การประชุมทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเป็นฝั่งของทหารถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทหารเรากับทหารเขาเนี่ย จะมีการพูดคุยกันซึ่งก็คือการประชุมคณะกรรมการชายแดน JBC คือวันที่4เนี่ยนะครับและการประชุมในวันนี้เห็นบอกว่าจะไม่มีประเทศอื่นๆเข้าร่วมวันที่7สิงหาจะเป็นวันประชุมหลักครับวันนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารผู้แทนกระทรวงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรมภูมิภาคที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชาหรือกรมสนธิสัญญาที่ดูเรื่องตัวบทกฎหมายนอกจากนี้เห็นบอกว่าตัวแทนของสหรัฐใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จีนเนี่ยก็จะเข้าร่วมแต่เขาจะร่วมในวันที่7ส่วนวันนี้เป็นการประชุมรอบแรกระหว่างไทยก็คือทหารของเราทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ดังภาพในวงประชุมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งความหมาย GBC หมายถึงว่าอะไรอ่ะลองเปิดคู่กันเลยครับอย่างรวดเร็วสักนิดหนึ่งเราจะได้เข้าใจด้วยว่าเพราะมุมหนึ่งเนี่ยบ้านเราเองก็ต้องการเน้นเรื่องเส้นเขตแดนถูกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างที่ทางด้านของอดีตทหารเก่าหลายคนบอกตอนนี้นอกจากหยุดยิงคือเรื่องเส้นเขตแดนเพื่อจะได้จบปัญหาทั้งหมดและนี่คือข้อมูลของการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป เป็นนกลไกของทหารส่วนวันนี้ การประชุมมีใครอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นข้อมูลให้ดูสักนิดหนึ่งนี่ตามที่ปรากฏบนนี้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะก็เป็นส่วนของฝ่ายเลขาแล้วก็ผู้แทนของส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารนะคะผู้แทนจากกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยจากสภาความมั่นคงแห่งชาติจากกระทรวงกลาโหมนะคะจากกรมข่าวทหารกรมยุทธการหรือว่าตัวแทนของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้ช่วยทูตทหารบกทหารอากาศไทยประจำกรุงพนมเปญค่ะ
ซึ่ง ผมก็ต้องไปถามทางด้านของอดีตทหารเก่าพลเอกรังสีอีกซึ่งท่านก็วิเคราะห์บอกว่าหลังจบประชุมเชื่อไหมเมื่อกี้มาลีกำลังโกหกบอกทหารไทยประชิดพลเอกรังสีบอกเอาจริงนะหลังจบประชุมนะถ้ากัมพูชามันไม่ได้ตามไม่ได้สิ่งที่มันอยากได้มันขนทหารประชิดเราอีก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แสดงว่า ท่านก็คงคิดว่ากัมพูชายังไงก็จะไม่ยึดตามตัวบทที่จะพูดคุยกันถ้าเขาไม่ได้ตามประสงค์ของเขาเพราะวันนี้ถ้าคุยกันแผนที่ก็คนละอัตราส่วน
อืม ใช่
เรา1ต่อ 50,000 ใช่ไหม
ใช่
กัมพูชามันจะเอา1ต่อ 200,000 เพราะฉะนั้นเข้าใจเลยว่าตอนนี้คือพลเอกรังสีคือคนที่วิเคราะห์ก่อนหน้านี้ว่าอย่าไปคุย
อืม
ท่านวิเคราะห์ว่าลบมันให้เสร็จก่อนถูกไหมฮะ
อ่า
และให้มันจบไปก่อนมันจะมาคุยกับเราเองแล้ววันนี้ไปคุยกับเขาท่านมองอีกมุมหนึ่งเลยนะว่านี่คือเปิดให้เขมรกำลังซ่องสุมกำลังแล้วเชื่อไหมเดี๋ยวไม่ได้ตามประสงค์นะมันซัดเราอีกรอบหนึ่งฟังเสียงท่านวิเคราะห์หน่อยฮะ
ผมเชื่อว่ามีนะเพราะว่าตอนนี้ที่ผมทราบมาเนี่ย กัมพูชาเนี่ยได้เพิ่มกำลังเพิ่มเติมที่ ปราสาทตาควาย
ครับ
นะเพิ่มเติมมากจนผิดปกติแต่เราก็เอากำลังไปยันไว้
อืม
นะครับก็ต่างคนต่างเตรียมพร้อมอ่ะ พอเขาเห็นเราพอเราเห็นเขาเพิ่มเติมกำลังเราก็ต้องเพิ่มเติมกำลัง
ครับ
ครับ
แล้วการประชุม GBC ในรอบที่2เนี่ยจากที่ท่านวิเคราะห์แล้วจะเป็นผลอย่างไรบ้าง
ผมเชื่อว่าไม่มีประโยชน์หรอกเพราะแบบนี้ การที่เราคุยกันเนี่ย เขมรใช้แผนที่มาตรา1:200,000เราใช้มาตรา1:50,000คุยยังไงก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพื้นที่ต่อ200,000เนี่ยมันมีความหยาบ พื้นที่1:50,000เนี่ยเป็นพื้นแผนที่1:50,000เนี่ยมันเป็นแผนที่มาตรฐานสากล แล้วสามารถเก็บรายละเอียดได้ ครับเพราะว่า เวลาเราปักปันหมุดเขตแดนเนี่ย มันต้องเป๊ะนะ นั้นเถียงกันตายเลยใช่ไหมแต่ถ้าเขมรกลับมาใช้แผนที่มาตรา1:50,000ข้อมูลมันจะตรงกัน ผมว่าจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะ มันต้องเริ่มในการยกเลิก MOU 43 พร้อมกับยกเลิก MOU 44 เพราะมันต่อเนื่องกันการแบ่งเขตใน MOU 44 ก็ถือหลักเขตที่ 73 ที่จังหวัดตราดเป็นหลัก นะครับ คือผมแนะนำให้ยกเลิกเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณจะใช้เอกสารหลักฐานหรือกฎข้อกติกาอย่างไรโดยเฉพาะการ กำหนดพื้นที่ที่ในอ่าวไทย นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่าต้องยกเลิกแล้วมาคุยกันใหม่ก่อน เอามาตรฐานให้ได้ก่อนว่าจะเอากฎกติกาเอาเอกสารเอาหลักฐาน
ก็จริงเพราะวันนี้ต่อให้คุยกันถ้าเขมรยืนยันว่าจะเอาอัตรา1 ต่อ
อืม ค่ะ อืม
200,000เราจะเอา1ต่อ 50,000 มันก็ไม่จบอยู่ดีแล้วเหมือนท่านกำลังมองว่าเปิดโอกาสให้ตอนนี้เขาพัก
อืม
แล้วเขาเตรียมแล้วถูกไหม ล่าสุดแต่แม่ทัพเราก็ไม่ยอมนะฮะ
ค่ะ
กองทัพไทยยังไงก็ไม่ยอมแม่ทัพภาค2ไม่ถอนกำลังซึ่งมันก็ไม่ได้ถอนอยู่แล้วถูกไหมฮะล่าสุดท่านแม่ทัพภาค2ท่านออกมาบอกเลยว่าไม่มีการถอนกำลังเด็ดขาดต่อให้เจรจากันตอนนี้พลโทบุญสินพาดกลางครับท่านบอกเลยว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปชายแดนไทยกัมพูชา
อืม ค่ะ
GBC ที่จัดขึ้นที่มาเลขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกันแต่ทิศทางก็น่าจะดีขึ้นขณะเดียวกันเดี๋ยวบรรดาทางด้านของ รัฐมนตรีจะคุยกันวันที่7ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าอยู่ที่เงื่อนไขของผู้นำทั้งสองประเทศจะเจอกันตรงจุดไหนแต่ที่แน่ๆคำตอบชัดๆกองทัพไม่ถอยเพราะเขารุกรานอธิปไตยของไทยนี่ฮะ ไหนลองฟังเสียงท่านแม่ทัพดูหน่อย
นี่เป็นการปฏิบัติ ครับครับ บ้างครับบ้างก็มีรถพยาบาลเขาก็ขอตั้งแต่ประชุม RBC แล้วครับว่า ขออำนวยความสะดวกให้ขึ้นไปรับผู้บาดเจ็บ ลงไปรักษาไม่ให้มีการยิงแล้วก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้วครับแล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงอยู่แล้วครับ
ในส่วนของพลโทมาลีที่บอกว่าไทยมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตรงช่องอามาสตรงนี้อยากให้ท่านแถลง ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
อ๋อ ข้อเท็จจริงก็เราก็ปะทะกันก่อนวันข้อตกลงอยู่แล้วครับ
ครับ
เมื่อ วันที่หยุดยิงแล้วก็หยุด
ครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ถอนและเราก็ไม่ถอย
ค่ะ อืม
สั้นๆนะฮะล่าสุดเรื่องของหมอพลายกระซิบเนี่ยนะฮะที่ทำนายทายทักบอกว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ไฟกระพริบและจะเกิดสงครามอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกมันต้องนึกถึงญาติพี่น้องของทหารที่เขาไปรบและเขารออยู่ที่บ้านดูโพสต์ทนายรณรงค์หน่อยนะฮะอันนี้คงไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วล่ะมั้งทนายรณรงค์จะไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดของทนายรณรงค์ขึ้นมาหน่อยฮะอย่างรวดเร็วเลยเพราะวันนี้ทนายรณรงค์ลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าคำทำนายทำให้คนแตกตื่น ทั่วประเทศก็ไม่ใช่แค่เรื่องพลายกระซิบ อาจจะต้องไปแจ้งความจริงกันที่โรงพักตามกฎหมายบ้านเมือง โดยทนายรณรงค์ยังบอกด้วยว่าถ้าไม่จัดการอาจจะมีคนลุกขึ้นมาทำนายมั่วๆจนสังคมไม่เหลือหลักให้ยึดอะไรเลยพรุ่งนี้ไปโรงพักล่าสุดเราได้สอบถามแจ้งจับจริงใช่ไหมเขาก็บอกว่าจริงเพราะพรุ่งนี้นัดเอาไว้ตอนเช้าเพราะหากแม่นจริงทำไมวันแรกไม่ออกมาบอกว่าระเบิดจะตกตรงไหนปั๊มไหนอันนั้นเนี่ยถึงจะจริงใช่ไหมไม่ใช่เกิดเรื่องแล้วเที่ยวออกมาบอกให้คนแตกตื่นเดี๋ยวจะรุนแรงรอบ2เดี๋ยวจะรุนแรงรอบ3ผมไม่ได้สนใจอะไรเลยกับหมอคนนี้ถ้าเอาจริงๆเขาไม่ได้ทำให้มันเกิดความแตกตื่นและเจ้าตัวเองเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปแจกจ่ายเดี๋ยวมีภาพทนายรณรงค์ไปช่วยเหลือคนที่อพยพด้วยใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
เพราะคนอพยพเนี่ยคุณผู้ชมฮะลองคิดดูว่าเขาจะแตกตื่นขนาดไหนถูกไหมเพราะตอนนี้เขาก็ยังไม่กล้ากลับบ้านไหนลูกหลานทหารเขายังไปรบอยู่
อืม ค่ะ
ทนายรณรงค์บอกแล้วหมอดูพวกนี้มันออกมาทำนายผมต้องจัดการอะไรบางอย่างแอบคิดว่ากัมพูชาได้ข้อมูลความมั่นคงจากหมอดูบ้างหรือไม่นี่ฮะถึงทำให้คนเนี่ยต้องรีบอพยพใช่ไหม
อืม
นี่ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความพรุ่งนี้บ่าย 2 สภ.ปักเกร็ดนะฮะนี่เห็นบอกร้องทุกข์เรื่องทำให้ประชาชนแตกตื่นใช่ไหมมันไม่ใช่พยากรณ์ขำๆแต่คนแตกตื่นจริงคนชายแดนไม่มีใครขำด้วยกับคุณฟังเสียงทนายรณรงค์ดูหน่อยฮะ
ผมติดตามคำพยากรณ์มาตั้งแต่ตึกสตงถล่มใหม่ๆจนกระทั่งมีเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังตามมาพยากรณ์อีกบอกว่าจะเกิดอย่างนั้นจะเกิดอย่างนี้โอ้ยถ้าแม่นจริงเนี่ยวันที่เขายิงกันวันแรกเนี่ยหมอต้องกระซิบบอกแล้วว่ามันจะไปตกตรงปั๊มน้ำมันตรงไหนตรงไหนนั่นคือของจริงอันนั้นน่ะพอหลังจากปะทะแล้วค่อยมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปะทะระลอก2ระลอก3 ผลของการพยากรณ์เนี่ยถ้าพยากรณ์กันขำๆไม่ได้มีเรื่องอะไรไม่ได้มีเหตุการณ์ระทึกคนต้องอพยพย้ายบ้านหนีผมก็ไม่อะไรมากวันสองวันก่อนเนี่ยผมส่งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไปที่ชายแดนเอาของไปแจก พี่น้องเขาบอกว่าเขาฟังคำพยากรณ์ของ เขากลัว ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้ากลับบ้านทำให้เขาเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานออกมาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าสงครามเหตุปะทะที่ว่ากันเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ ผมก็เลยต้องจัดการอะไรให้มันเป็นรูปธรรมครับเพื่อมันไม่ให้เกิดการแตกตื่นในเมืองไทยและทางฝั่งกัมพูชาผมยังไม่รู้เลยว่ากัมพูชาได้ข้อมูลความมั่นคงของหมอ ทำให้ชายแดนกัมพูชาต้องอพยพกันทั้งแนวอันนี้อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมจะไปแจ้งความด้วยนะเพราะว่า ประเทศไทยไม่ได้จะก่อสงครามไม่ได้จะเกิดเหตุปะทะไม่ได้จะยิงก่อนกัมพูชาไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องฟังคำพยากรณ์กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ
นี่ฮะไหนเปิดหน้าพี่รณรงค์ค้างไว้นะแล้วเปิดเพจพี่เกิดผลแก้วเกิดหน่อยทนายเกิดผลประกาศเตือนหมอดูเยหมอดูคนนี้เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าถ้ายังไม่หยุดทำนายปากแบบนี้ครั้งหน้าจะเป็นคิวทนายเกิดผลแก้วเกิดจะแจ้งจับเหมือนกันเจอไหมจ๊ะทีมงาน เจอไหมเอาข้อความโพสต์ของทนายเกิดผลขึ้นมาคู่กันอันนี้คือข้อกฎหมายนะฮะที่เขาจะไปแจ้งจับนี่ใช่ไหมเมย์อ่านเลยสิ
ใช่ค่ะ ทนายเกิดผลค่ะมีการโพสต์เอาไว้บอกว่าทนายรณรงค์เตรียมดำเนินคดีกับหมอปลายพรุ่งนี้ด้วยค่ะแล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ
นี่
มีอีกโพสต์หนึ่งด้วย
ไม่เป็นไรอ่านไปเลยว่ายังไง
บอกว่าถ้าหมอปลายทำนายซีซัวไม่รู้กาลเทศะอีกครั้งอย่าลืมดูดวงตัวเองด้วยนะครับว่าจะถูกผมจะแจ้งความไหม
นี่ฮะทั้งหมดนี้ เขาก็หายไปเลยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะอธิบายยังไงแต่ที่แน่ๆคนภูมะเขือบอกเลยว่าทำนายอย่างนี้ได้ยังไงคนภูมะเขือบอกเห็นข่าวพวกหมอดูแบบนี้ปัดทิ้งเพราะตอนนี้จิตตกมากๆและยังมาเจอหมอดูทำนายแบบนี้อีกคุณสุนันทาเปิดภาพคุณสุนันทาขึ้นมาเลยบอกถามหมอดูคนนี้เนี่ยนะฮะบอกว่าสภาพจิตใจคนก็ย่ำแย่เอาจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
คือเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขากำลังเจรจากันแต่หมอดูดันออกมาทำนายแบบนี้แล้วมาบอกว่าจะเกิดชุดใหญ่ไฟกระพริบคุณทำนายหลายเรื่องก็ผิดเนี่ยนะฮะแล้วขณะเดียวกันฉันก็ไม่ได้อยากดูคุณหรอกแต่มันขึ้นฟีดใช่ไหมพอมันขึ้นฟีดก็ต้องปัดทิ้งแล้วไม่นึกเหรอว่าหมอดูญาติพี่น้องของทหารเขาจะคิดยังไงถูกไหมฮะทหารเขาอยู่แนวหน้าเขากำลังจะออกไปรบดันไถฟีดมาเจอว่าเดี๋ยวจะต้องเกิดเรื่อง เขาจะคิดยังไงไหนฟังเสียงชาวบ้านสะท้อนถึงแม่หมอดูคนนี้หน่อย
ออกข่าวนะใช่
เออ เออ
<laughs> ใช่ <laughs> เห็น
เห็นคำทำนายของหมอดูแล้วพี่รู้สึกยังไงกลัวหรือว่ายังไง
กลัวน่ากลัวหดหู
อืม
พอดูแล้วมันโหทำนายแม่นหรือเปล่าดูเหมือนจะจริงอะไรเงี้ยพอเห็นแล้วมันเป็นเรื่องตามที่เขาพูดบ่อยเลยแบบประมาณนี้
หมอคนเนี้ยนะ
ใช่ก็เห็นเขาพูดแบบแม่นนะเห็นตรงหลายๆเรื่องคล้ายๆไง
อืม อืม ครับ
มันไม่ตรงเนาะไม่100%แต่มันก็
อืม
ส่วนมากอ่ะ
เรา
โอ้น่ากลัว
ไปเปิดผู้จัดการอันนี้ให้เครดิตเว็บผู้จัดการไปเปิดดูนะฮะเขาเคยทำถ้าผมจำไม่ผิดย้อนเลยว่าทำนายผิดอะไรบ้าง
ค่ะ
แน่จริงก็บอกตอนลงปั๊มน้ำมันทำไมไม่พูดอ่ะถูกไหมฮะ เอาจริงอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เคยบอกถ้าจะพูดเรื่องน้ำท่วมย้อนดูสถิติก็พูดได้ถูกไหม เมย์เขาไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเยอะหรอก <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวรายการเขาต้องไปเชิญมาเนี่ยนะฮะแล้วผมกับรายการคนดังนั่งเคลียร์แยกกันด้วยนะบางคนบอกไอ้พุทธมึงก็พูดอย่างเงี้ยอีกรายการนึงสัมภาษณ์คนละเรื่องคือของผมเนี่ยไม่สัมภาษณ์ผมบอกเลยและผมไม่ได้โกรธอะไรกับเขาด้วยเพราะผมถือว่าบางเรื่องไม่ใช่บางเรื่องหลายเรื่องไร้สาระอันนี้พูดออกอากาศเลยจะได้เข้าใจเจตนา
ค่ะ
ถ้าคนดังเขาสัมภาษณ์เรื่องของเขาแต่สำหรับผมไร้สาระนี่ฮะ